Corroboree Frog เป็นกบขนาดเล็กที่มีลวดลายโดดเด่น โดยอาศัยอยู่ในพื้นที่จำกัดในเทือกเขาแอลของออสเตรเลีย ลักษณะเฉพาะตัว สีและลวดลาย มีลวดลายสีดำและเหลืองสดใสทั่วตัว ซึ่งไม่เพียงช่วยพรางตัวในธรรมชาติ แต่ยังส่งสัญญาณเตือนศัตรูถึงความเป็นพิษ ในร่างกายตัวเต็มวัยมีความยาวประมาณ สอง ห้าถึงสาม เซนติเมตรเท่านั้น พิษ กบเหล่านี้สร้างสารพิษที่เรียกว่าซูโดเฟรนินจากภายในร่างกาย ซึ่งทำให้มันแตกต่างจากกบที่ได้รับพิษผ่านอาหารอาศัยอยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำเช่นบึงหญ้าบนภูเขาสูงและหนองน้ำ การค้นพบ Corroboree Frog ได้รับการบันทึกครั้งแรกในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของมันตั้งแต่นั้นมา ปัจจัยคุกคาม เชื้อรา Chytridiomycosis โรคจากเชื้อรา Batrachochytrium dendrobatidis เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้จำนวนประชากรกบลดลงอย่างรวดเร็วการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นและความแห้งแล้งส่งผลต่อแหล่งอาศัยของกบการสูญเสียถิ่นที่อยู่ การแผ้วถางป่าและการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศมีผลกระทบต่อกบอย่างรุนแรง องค์ความสำเร็จในการปกป้องสิ่งแวดล้อม